แก๊งผีไม่กลัวมีสมาชิก3คนประกอบไปด้วยต้นไนท์ฟ้าทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการล่าผีพวกเขาชอบบุกบ้านร้างวัดร้างและสถานที่ลึกลับเพื่อเก็บภาพสยองมาเล่าให้คนดูคืนนั้นพวกเขาเลือกไปยังเรือนผีตายโหงบ้านไม้สองชั้นริมคลองที่คนเล่ากันว่าเคยเป็นที่อยู่ของครอบครัวหนึ่งที่ตายทั้งบ้านในคืนเดียวทุกคนในทีมเตรียมกล้องอินฟราเรดและเครื่องจับคลื่นเสียงวิญญาณทันทีที่เข้าไปในบ้านในสังเกตได้ว่ามีกลิ่นเหม็นอับรุนแรงเหมือนของเน่าต้นหยิบกล้องขึ้นถ่ายแต่ภาพในจอนั้นมีเงาดำรูปร่างคนเดินผ่านหลังพวกเขาทั้งที่หันไปดูก็ไม่มีใครฟ้าตัดสินใจลองทักมีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ ทันใดนั้นเครื่องจับเสียงวิญญาณส่งเสียงดังติ๊ดติ๊ดก่อนจะมีเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆออกไปพวกมึงจงออกไปซะ ฟ้าเริ่มไม่ไหวหัวเราะฝืนๆแล้วบอกคงเสียงคลื่นวิทยุแหละมั้งแต่ยังไม่ทันพูดจบก็มีเสียงฝีเท้าดังบนชั้นสองทั้งที่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มานานหลายปีพวกเขาเดินขึ้นไปพบห้องหนึ่งประตูแง้มเล็กน้อยภายในมีรอยมือสีดำเต็มผนังเหมือนคนพยายามข่วนออกมาทันใดนั้นก็ปรากฏเงาผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีขาวตาเป็นโพรงดำมีใบหน้าซีดขาวเธอเอียงหัวแล้วพูดว่ามาอยู่เป็นเพื่อนกูเถอะ กล้องของต้นหล่นลงพื้นติดภาพสุดท้ายเป็นหน้าเธอใกล้จอเต็มๆพร้อมเสียงหัวเราะสะใจหลังจากคืนนั้นคลิปที่อัพขึ้นไปถูกลบเองจากทุกช่องทั้งแก๊ง3คนหายสาบสูญเหลือแค่กล้องที่ตำรวจกู้ขึ้นมาได้ในคลองหลังบ้าน